ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะพูดคุยถึงเรื่องเหรียญ draco นะครับ ช่วงนี้ราคามันลงไปเยอะ อย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะครับ ก็จะมาคุยกันว่า มันคุ้มไหมถ้าเกิดเราเข้ามาเล่นตอนนี้สำหรับค่าไฟค่า พวกเสื่อมสภาพของอุปกรณ์ เพราะว่า เราเนี่ยจำเป็นจะต้องเล่นเกมนี้ทั้งวันถูกไหมครับ และเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทั้งวันเนี่ยผมเนี่ยทำอะไรบ้างและจะได้เหรียญ draco เท่าไหร่นะครับ หลักๆนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนดูนะครับว่าผมทำอะไรบ้างครับ ขั้นแรกนะครับ มาดูตรงภารกิจรายวันนี่ครับทำได้ 30 ครั้งนะครับ ผมก็จะทำไปให้หมดเลยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าถ้าเกิดเราไปขุดตรงพวก หุบเขาอสรพิษเร้นลับนะครับ หรือว่า ตัว บิชอนเร้นลับได้เยอะกว่าเนี่ย ก็ตามเพื่อนๆสะดวกนะครับ สำหรับมือใหม่ที่จะเข้ามาเล่นนะครับ ผมขอให้เพื่อนคิดไว้ว่าถ้าเล่นเกมเนี้ยให้เน้นความสนุกมากกว่าหารายได้นะครับ เพราะว่า มันไม่คุ้มเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเราอาจจะ2 draco ได้1 wemix แต่เดี๋ยวนี้ มัน 26 เหรียญนะครับ ได้ wemix ก็คือ 26 draco เป็นเท่าไหร่สำหรับ darksteel นะครับ อยู่ที่ ประมาณ 2.6M ประมาณ 2.7M ประมาณนั้นนะครับ เนื่องจากเมื่อก่อนเนี่ยเรทเฉลี่ยตอนที่ผมอัพคลิปแรกๆไปนะครับ มันจะอยู่ที่ประมาณ 101,000 ได้นะครับ ตอนนี้ขึ้นมา 107,000 แล้วนะครับ ถ้าเราแลก 26 เหรียญเนี่ย 107,259 คูณ 26 เนี่ย ก็จะอยู่ที่ประมาณ 2,788,734 นะครับ ซึ่ง เป็นเรทที่ยากนะครับสำหรับที่เราจะได้ 1 วันเนี่ย แล้วตัว wemix เนี่ย เดี๋ยวผมจะให้ดูราคาอีกทีนะครับ มาดูหลักๆก่อนที่ผมทำนะครับ คือทำ quest นี้ให้เสร็จนะครับ 30 ครั้ง แล้วก็มาตรง portal นะครับ คือเพื่อนๆเข้า portal ไหนได้เนี่ย ก็เข้าไปเลยครับ แล้วก็ยอดเขาลับแลเนี่ย ก็ฟาร์มปกติเลยครับ เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ดูว่า ถ้าเกิดเราดวงดีเนี่ย เราจะได้ darksteel เท่าไหร่นะ มันจะมีครั้งที่ผมดวงดีมากๆ คือผมเข้าไปยอดเขาลับแลแล้วมันได้ สีแดงเยอะมากนะครับ สีแดงประมาณ 2-3 รอบนะครับ คือ อันนี้จะใช้เวลาอยู่ที่ 2 รอบนะครับ คือ 60 นาที รอบละ 30 นาทีนะครับ อันนี้ก็จะอยู่ที่ตัวละ 30 นาที คืออันเนี้ยชั่วโมงครึ่ง แล้วอันเนี้ยผมฟาร์มมาตั้งแต่ตอน 11:37 นาทีนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 2:09 นาทีเนี่ยก็ยังไม่เสร็จนะครับ เนื่องจากผมใช้ quest ที่ค่อนข้างยากนะครับ ถ้าเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่เนี่ย ผมแนะนำให้ทำ quest 1,000 นะครับ ก็จะดีที่สุดครับ เพราะว่ามันใช้เวลาน้อยนะครับ แล้วข้อดีของ quest ที่ใช้ darksteel เยอะกับ darksteel น้อยเนี่ย มันขึ้นอยู่กับความยากด้วยนะครับ โดยถ้าเกิดเพื่อนๆมี CP หรือว่า Combat Battle เยอะเนี่ย มันจะทำได้สบายนะครับ แล้วก็บอทก็จะน้อยด้วยเช่นเดียวกันครับ ถ้าเพื่อนๆทำอันที่เป็น 1,000 เนี่ย ตัวบอทก็จะเยอะนั่นเองครับ แล้วมันทำให้ quest เราเนี่ยเสร็จช้านะครับ เนื่องจาก คนในแย่งกันเยอะ ถ้าเกิดเราเป็นสายตีใกล้นะครับ อย่างเช่นตัวพวกนักรบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าใครจะทำก็ได้ครับ มันก็ถือว่าไวกว่าไอตัว 1,400 1,600 เนี่ยครับ นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังอีกทีนะครับ ว่าไอ้ quest เนี่ยผมทำเสร็จตอนไหนนะ เดี๋ยวไปดูราคาก่อน มาครับ มาดูราคาวันนี้นะครับ draco อยู่ที่ 0.0397 นะครับ ซึ่งถือว่าน้อยมากๆครับ 0.0397 เนี่ย ตีเป็นเงิน 11 บาท 64 สตางค์ ซึ่งไม่เต็มด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะต้องมีค่าภาษีหรือว่าพวกค่าแก๊สที่จ่ายให้กับตัว Exchange ที่ list ตัวเหรียญบนกระดานเนี่ยครับนะ โอเค 0.0397 เนี่ย คือ1 draco ถูกไหม แล้ว draco เนี่ยอยู่ประมาณ 170,000 ประมาณ 200-300 แล้วกันนะครับ ผมตีประมาณนี้นะ แล้วเราคูณ 26ไม่ใช่ ปึ๊บ 26 เนี่ย เราจะต้องได้ประมาณ2 ล้าน 2 ล้าน 8เนี่ยผมตีเกินนะ เพราะว่ามันประมาณ2 ล้าน 7 แล้วก็ 80,000 ใช่ไหม แล้ว ถ้าเราทำ quest ประจำวันอย่างเดียวเนี่ย สำหรับเพื่อนๆที่คิดจะเล่นหลายๆ ID นะ เหมือนที่ผมบอกไปในสูตรก่อนนะครับ มัน ID ละ 30,000 draco ถูกไหมครับ 30 quest แล้วก็ทิ้ง ไปยาวๆเลยนะ ซึ่ง2 ล้าน 7เนี่ย ถ้าผมมาคูณ 2 มันอยู่ประมาณ5 ล้าน 5 แล้วถ้าเพื่อนๆเล่น 6 ID เนี่ย 30,000 คูณ 6อันนี้คือ 6 ID ต่อ 1 วันนะ แล้วเอาไปคูณ 30 5 ล้าน 4นะครับ คือเมื่อกี้ มันยังไม่ถึงเลยนะครับ ยังไม่ถึงเลย ยังไม่ถึง2เหรียญเลย ซึ่ง2เหรียญมันอยู่ประมาณ600 600 แล้วถ้ามัน เอ้ย ไม่ใช่600 6มันอยู่ประมาณ600คือ2เหรียญผมพูดผิดนะครับ แล้วก็ อันนี้มัน30วันใช่ไหมฮะ ถ้าค่าไฟเพื่อนๆขึ้นมา900เงี้ย มันก็ไม่คุ้มแล้ว มันติดลบอ่ะ นะครับ แต่ถ้าใครเล่นเอาสนุกเนี่ยมันก็ได้นะ อันนี้ผมคิดเชิงแบบคนที่อยากเล่นเพื่อหากำไรจริงๆนะ มัน เหตุผลเนี่ยคือ1ตัว mir4 เนี่ย มันเปิดเซิร์ฟเรื่อยๆถูกไหมครับ หลายๆคนคิดว่าถ้าเราย้ายเซิร์ฟใหม่เนี่ยแล้วไปเป็นเจ้าเหมืองเนี่ยเราก็จะขุดได้เยอะกว่าเดิมถูกไหมจริงครับขุดได้เยอะกว่าเดิมจริงแต่คุณจะต้องกลับไปเจอปัญหาเดิมๆครับคือบอทมันโปรมันตีแรง มันวาร์ปได้มันขุดได้เยอะกว่าเรามันขายในราคาที่ถูกกว่า เราขายในราคาปกติเนี่ยก็จะแย่อยู่แล้วนะครับ แล้วคือมันยังขายถูกแล้วคนจะซื้อของแพงไหมคนก็ไปซื้อของถูกครับเพราะคนอยากได้ของถูกเพราะมันออกเร็ว มันได้กำไรง่าย นะครับ แล้ว ถ้าเพื่อนๆถามผมว่า เล่นตอนเนี้ย มันใช้เวลาเท่าไหร่ แล้ว ทำกำไรยังไงนะครับผมขอตอบได้เลยว่า ทำได้แต่ไม่คุ้มแค่นั้นเองครับเดี๋ยวเรามาดูสรุปกันว่าผมใช้เวลาเท่าไหร่สำหรับ1วัน1 ID ถ้าผมเล่นแค่ ID เดียวนะ แล้วก็เป็นแนวทางให้เพื่อนๆด้วยนะครับว่าประมาณนี้เนี่ยมันได้หรือเปล่าคือผมต้องบอกเลยครับว่าผมเนี่ยเป็นสายฟรีแบบ 100% นะ ผมไม่เคย ซื้อ ตัว Battle Pass เติมหรือว่าอะไรนะครับผมแลกแค่เหรียญDraco เข้ามาเป็น Darksteel เท่านั้นเองนะครับอันนั้นก็แค่ส่วนทำคลิปนะครับผมไม่ได้ซื้อนะผมแลกไปแค่เหรียญเดียวเท่านั้นแล้วก็ผมเนี่ย swap กลับมาเป็น wemix แล้วก็ขายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่าได้กี่เหรียญนะ ครับเพื่อนๆก็มาดูสรุปกันเลยนะครับ quest รายวัน 30 quest ใช้เวลา 11:30 ถึง 4:17 นาทีนะครับ ก็จะได้อยู่ประมาณเกือบๆ 40,000 darksteel นะ แล้วก็จรัสเวทมนต์เนี่ย 90 นาทีนะ ผมแบ่งเป็นห้องสมบัติ 1 ตัว แล้วก็ห้อง darksteel 2 ตัวนี่ครับ โดยตัวไปที่ 1 เนี่ยก็ได้ 56,000 darksteel จากการแลก ตัวเศษ จันทราทุกอย่างครับ โอเค แล้วก็ห้อง darksteel ได้อีก 150,000นะครับ ก็ประมาณ 1 เหรียญนะครับ รวมอันนี้ก็เป็นประมาณ 2 เหรียญนะครับ แล้วก็ยอดเขาลับแล 60 นาทีได้อะไรมาบ้างนะครับ ก็ได้ darksteel มา 85,400 อันนี้แล้วแต่ดวงนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยเจอสีแดงแค่จุดเดียว แล้วก็ที่เหลือเป็นจุดฟ้าหมดเลยนะครับ แล้วก็รับของขวัญแค่ได้ 24,950 นะครับ ก็รวมๆก็ถ้าทำทั้งวันก็ได้ประมาณ 3 เหรียญนะครับ 3 เหรียญ แล้วก็ถ้าใครไปฟาร์มตัว ปกติ ไอยอดเขา ยอดเขางูนะ ก็แล้วแต่ดวงเช่นเดียวกันครับ ซึ่งผมจะสรุปประมาณว่าถ้าเกิดสีฟ้าเนี่ยมันได้กองละหมื่น ไม่แน่ใจนะ ผมเดาว่ากองละหมื่นนะครับ ก็ ตีว่ากองสีฟ้าเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงได้นะครับ แล้วก็จะ ได้ประมาณ 20,000 ต่อ 1 ชั่วโมงประมาณนั้นครับ ก็ เห็นได้ว่าไม่คุ้มค่าไฟเท่าไหร่นะ ไม่คุ้มค่าไฟเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู นะครับ เรทตอนนี้ครับ draco มาอยู่ที่ 107,259 โอเค นะ นี่มาหาร 3มาคูณ 3 ครับ ก็จะได้ 3 เหรียญนะ ซึ่ง 3 เหรียญ ราคา draco อยู่ที่ 0.0392 คูณ 3 0.1176 นะครับ ก็จะได้ 32 บาทนะครับ คือ ค่าข้าวก็ยังไม่ได้สักจานนะครับ โอเค ก็ให้เพื่อนๆประกอบการตัดสินใจดีๆนะครับ เพราะว่าอันนี้ผมก็ไม่ได้แบบฟาร์มจริงจังนะ ผมก็แบบ ย้ายไปเล่นนู่นเล่นนี่บ้างนะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ